เป็นไงไหมติดใจไหมเอ่ยเสียงเพราะไหมคะ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะนะคะโอ้โหวันนี้แฟนคลับมาเชียร์กันเยอะมาก
ครับผมก็ตามความจริงก็แฟนคลับผมทั้งหมดแหละครับยืนอยู่ตรงนี้ครับ
เออนะ ปากหวานจริงๆเลยนะคะอย่างนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกันก่อนตอนนี้นะคะอยากจะทราบว่ามีผลงานอะไรบ้างเพราะว่าเห็นห่างหายไปนานนะ
ครับใช่แล้วครับก็หลายๆคนก็จะบ่นกันว่า
ใช่ไหม
เอ๊ะตูมตามทำไมไม่เห็นมีเล่นละครเล่นออกทีวีบ้างอะไรอย่างนี้ก็ช่วงหนึ่งตูมตามใช้ระยะเวลาในการอยู่กับโรงละครนะครับที่ รัชดาลัยเธียเตอร์นะครับก็เล่นละครเวทีอยู่ถือว่าเป็นการสั่งสมประสบการณ์ในเรื่องของการแสดงก่อนก็ฝึกฝนในเรื่องของการแสดงไประยะเวลาก็เกือบจะปีครับ
โอ้
อยู่ในโรงละครแล้วก็ มีการฝึกฝนเล่นละครเนี่ยเป็นร้อยเป็นร้อยรอบเลยละกัน
โอ้โห
กับสี่แผ่นดิน The Musical นะครับเชื่อว่าหลายๆคนก็คงไปดูมาแล้วใช่ไหมครับมีใครไปดูบ้างขอเสียงหน่อย เห็นไหมก็คือสี่แผ่นดิน The Musical เป็นสิ่งที่ ทำให้ตูมตามมีวันข้างหน้าด้วยเหมือนกันเป็นรากฐานที่มั่นคงก็เร็วๆนี้ครับเดี๋ยวได้ชมละครทีวีแล้วนะครับมาเจอกันนะครับ แล้วก็รวมไปถึงตอนนี้ก็มีอัลบั้มส่วนตัวแล้วอัลบั้มเดี่ยวนะครับอัลบั้มไม่ใช่ส่วนตัว
อ๋อ
เป็นอัลบั้ม